หนึ่งเบาผู้หนึ่งว้าว
สวัสดีครับ
อ๋อ
ท่านที่ ติดตามรับชมช่อง 101อีสานบันเทิงทีวีนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง เข้าปากเซ นะครับเพิ่ง ผ่านช่องเมกมา
โดย
เพิ่งข้ามฝั่งมานะ หลายๆท่านบอกว่า จากช่องเมกไปถึงปากเซเนี่ยกี่กิโล นะอาจารย์เพชรเสวียงบอกนะกี่กิโล
39 กิโล
39 กิโล ข้ามขัวแม่น้ำโขงมาในสามขณะเข้าปากเซ39
ครับผม
กิโล นะฮะ ไว้เป็นข้อมูลนะครับหลายท่านนะครับมีความคิดว่าการเข้ามาสปป.ลาวในข้ามแม่น้ำโขงแล้วก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวไม่ใช่นะครับ มีเขตติดต่อ เขาเอ่ยว่าดินติดต่อกันเนาะ
แม่น
แผ่นดินติดต่อกันมีช่วงปากเซช่องเมฆนี่แหละครับ
สั่นซะครับ เอาอีสานด้วยจ้ะครับจังไล่ก่อนครับ
เอาสัตว์มาเลี้ยว
<laughs> ช่องเมฆนี่แหละนะครับต่อเขตเข้ามานี่30จากฝั่งไทยมาก จากชายแดน ฝั่งไทยช่องเมฆมา ฮอดปากเซนี่39 กิโลครับ เป็นผืนดินต่อกันเนาะ
ครับ
นะครับระหว่างไทยกับสปป.ลาว นะครับเส้นทางนี่ตรงนะครับบ่มีหม่องเลี้ยวเลยครับตรงอย่างเดียวนะครับปากเซ
คืออันลาไปเลย
ซื้ออาลาซื้อเอียดเลียดขึ้นมานะครับ
จุดเชื่อม
ถนนนี่ดีอยู่ครับ ยังบ่เป็นชนบทเด้นะครับเพราะถือว่าเป็น ถนนที่ขนถ่ายสินค้าระหว่างไทยกับสปป.ลาวอยู่ กะหลุมก็มีแน่อยู่ครับ
เมาบ่มีดม
<laughs> บ่หลายนะ
เมามาแล้วบ่มีดมเลย
บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้ครับบ่ว่าสองข้างทางก็สิมีรถไทยแน่รถสปป.ลาวแน่ นะครับขนของ ขนสินค้าเกษตรนะครับข้ามฝั่ง ถึงผักถึงมันนะครับมันสำปะหลังมันแห้ง
เป็นฤดูกาลครับ
เป็นฤดูกาล นะส่วนหน้าเขาก็เกี่ยวหมดแล้วนะครับ พี่น้องสิเห็นข้างทางนะครับ หลายคนว่าเป็นบรรยากาศจังใดน้อครับ เมืองลาวก็คือเมืองไทยนั่นแหละครับ <laughs> บ่ต่างกันครับ
ทางลาวนี่เฮ็ดนาครับทางไทยทำนา
มันต่างกันตรงนี้ล่ะ
ถ้าจะต่างกันเลยเนาะ
เออทางนี้เฮ็ดทางนั้นทำโอ้ยเนาะ
ทาง ว่าเพราะว่า เฮ็ดนาเนี่ยเขาสีดำมันพะ <laughs> เมืองไทยนี่เฮ็ดนาละขี้คร้านครับ ขี้คร้านยังครับหว่านครับหน้าขี้คร้าน
หวาน
นะครับ
นาพอดีเหรอ
พอหว่านไปแล้วบาดนี้หญ้ากับข้าวนี่พอกัน มันก็เลยบ่งามก็เลยบ่ได้เฮ็ดนาครับทำนา
ผลลัพธ์ต่างกันเนาะ
ผลลัพธ์ต่างกัน เพราะว่าคันดำนี่มันสิ เอาง่ายๆหญ้าก็สิบ่ค่อยเกิดเด้
ครับมันละเอียดกว่ากัน
ครับละเอียดต่อกัน คือช่องอากาศต่างๆนี่ครับการเจริญเติบโตมันบ่มีเพราะว่าบางทีมันก็หว่านถี่โพดจังซี่นะ รับแสงบ่ได้เต็มที่นะครับ
คัน
ข้าวเองนี่ก็
เมือง
ไวต่อโรคเด้บัดนี้
เมืองลาวนี่จะเอิ้นว่าตะกร้าเด้อ
ตะกร้าแม่นบ่
ตะกร้า
อากาศ
ตะกร้า
แม่นหว่านกล้าหว่านกล้า
วานกาเออ
นะหว่านกล้า มันถี่
ที่
ข้าวถี่ๆนี่มันมีผลอย่างหนึ่งนะครับมันมีผลก็คือแสง จากตะเว็นนี่มันส่องลงไปบ่ฮอดพื้น
ครับ
เฮ็ดให้ลำต้นของต้นข้าวนี่อ่อนแอ
มันบ่ได้
รับแสงบ่ได้เต็มที่
รับแสงเต็ม100%
ว่าง่ายๆคนอยู่มืดๆอยู่ตลอดนี่ครับเวลาออกแดดมันก็สิแพ้แสงแดดจังซั่นล่ะ นะครับเพราะว่ามื้อใดเนี่ย แดดขึ้นแฮงๆแดดแฮงๆส่องเข้าไปฮอดพื้นนะครับมันก็สิเกิดอาการ feedback โอ้โหภาษาอังกฤษพุ่นเด้
ควร
เออ เออ
เอาจัดไปโหลดอ่ะ
เออ เออก็คือมีผลกระทบต่อต้นข้าว
บ่ธรรมดานะ
นะฮะ เออ
บูมีเบียนบูบู
เออ
กันบูภาษาอังกฤษ
เออภาษาอังกฤษเด้
เออ
บางเทื่อมันก็มีแค่แรดมาคือกัน นะฮะ
คัดเต็มไม่ได้ข่อย
ไปตามอารมณ์ <laughs> อารมณ์
ไปตามอารมณ์อะบางเทื่ออังกฤษก็มาครับ
เออ
เสียงสอนอย่าสิลืมภาษาอันนั้นอันนั้น
แต่ว่าบ่ลืมภาษาเข้าดอกหวะ นะครับ
กก็มาจนว่าลาวอีสานก็มา
ครับ แถวนี้โรงสีหลายครับเพิ่นสีข้าว สีข้าวเราไปจำหน่ายทางพู้น ทาง ปากซอง
แม่นครับเอาปากซองก่อน
เออปากซองบ่ได้เฮ็ดนาเด้
มันขึ้นออกเด้ขึ้นออก
เออ บ่ได้ปาก
โดยเฉพาะ
เดี๋ยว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  เอาเป็นงานเป็นการผมบอกก่อนเพราะปากซองนี่เฮ็ดกาแฟ
เอามาซอยกันผ่าน
ขายกาแฟ ขายกาแฟ
อ่า
นะขายกาแฟมาซื้อข้าว
เออ
เออข้าวนี่มันสิมีต่อเขตนี่ครับแถวโพนทองแถวนี่ครับ แถวชนะสมบูรณ์บ่เหรอ
ชนะสม
ชนะสมบูรณ์
เออชนะสมบูรณ์ นะครับก็สิมีส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ดนาแซงก็อยู่แถวแถวเมืองโขง
อืม
เออเมืองแสนนะบ่เหรอเขาเอิ้นนะ
แม่นแม่นเมืองโขงเมืองแสน
เออเออเมืองโขงเมืองแสนสิ นั่นคือน้ำท่าเขาอุดมสมบูรณ์ ชลประทานเขาก็ถือว่า
น้ำโขงเนาะ
เออ นะ ทางพุ่นมันสิเป็นเอียงเขาเอิ้น เป็น farmer ครับ farmer this is farmer
นี่สภาพมือ
เออ this is farmer เออเราคือชาวนา
เอาชาว
โอ้ยมาเรื่อย นะฮะก็เป็นพื้นที่เกษตรกรเกษตรกรรมนะครับ เฮ็ดข้าวเลี้ยง ชาวบ้าน ภายในประเทศ นะฮะส่วนหนึ่ง ทางกำหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดนากำหนึ่งก็เฮ็ดนาครับ นี่คือ ผลผลิตของเกษตรกร ส่วนทางฝั่งโขงต่างๆนี่ก็สิเป็นปลูกผักเนาะ
แม่น
แม่น
ริมแม่น้ำโขงมัน
แคม
แคบ
อย่าใส่ริม
เนาะ
เออ
หิมใส่หิม
หิมแคมโขงแคมโขง
โอ้เอาแคม
เออใส่มันถูกต้อง หิมเนี่ยใส่แนวอื่น
หิมโค้งหวะ
เออหิมโขงบ่แม่นแล้ว
แคมเนาะ
หิม
แคมโขง
หิมโค้งหญ้าคัดมันหลาย มาย่อมมาเยี่ยมเดี๋ยวโอ้ย
มาย่อมมาเยี่ยม
เออ เขาเอิ้นแคมโขงส่วนมากก็สิปลูกผัก
บ่เป็นหิม
บ่แม่นหิมครับ
คันหิมนี่หิมโค้งเนาะ
เออหิมของ เออใส่ภาษาให้ถูกต้อง
คันเป็นหิมเนี่ยเป็นหิมของเลยคันว่าเป็น
เออ
เป็นแคมเนี่ยเป็น แคมโค้ง
แต่แคมของนี่สิบ่มี The Beach เด้อ The Beach
The Beach
เออ The Beach เออบ่มีทรายมันน่ะมีแต่คูมีแต่คัน
เรากำลังมาเรียนภาษาอังกฤษ
เด้ เออภาษาอังกฤษนะ
เข้าใจตรงกันนะครับ
เออ อันไหนบ่ถือก็แปลเอาเด้อครับ
บางครั้งมันก็จะ
คิดว่าเว้าจังซั่นจังซี่ล่ะ
คำอีสานคำแล้วก็
เออ
อังกฤษคำมันจะพอๆเป๊ะๆเข้ามา
เออ เออเพราะว่า
ไป
ข้ามฟังมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องใส่นะครับข้ามฟังมาก็ต้องแต่ว่า ส่วนสปปลาวนี่ครับเพิ่นเก่งภาษาก็ภาษาเมืองไทยนี่ถือว่าในอาเซียนนะครับ ในอาเซียน 10 ประเทศนี่ประเทศไทยอ่อนภาษาอังกฤษมากที่สุด นะครับ ในการศึกษาอ่อนที่สุดนะครับ ถึงสิมีมหาวิทยาลัยที่มันมาตรฐาน แต่ว่าเบื้องต้นนะครับพื้นฐานในการใส่ภาษานี่อ่อนกว่าหมู่ สำเนียงก็บ่ได้ นะเพราะว่าการอนุรักษ์ ย่านแต่ประเทศอื่นเขามาครอบงำ นะครับย่านแต่ภาษาอื่นเขามา เอามาใส่หลาย อยู่ในประเทศไทยครับ ในพื้นฐานเล็กน้อยๆนะครับ พวก โรงเรียนอนุบาลนี่ ก็บ่ใครใส่ภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศ นะฮะ เป็น ความเชื่อนะครับ แต่ว่าผมในนามของการที่ไปหลายประเทศนะครับ มันเป็นปมด้อย ในเรื่องการใส่ภาษา นะครับ คือภาษาพื้นเพต่างๆนี่ครับมันก็มีหนึ่งล่ะ บ่ต้องสอนก็เว้าได้แม่นบ่อาจารย์
แม่นครับ
คือเด็กน้อยจังซี่ล่ะไปอยู่เมืองไทยเขาก็ได้ภาษาไทยมานะครับ ไปอยู่เขมรเขาก็ได้ภาษาเขมรมาเด็กน้อยเด้ เพิ่นว่า ไม้อ่อนดัดง่าย แม่นว่าไม้แข็งตัดยาก คันสอนแต่เด็กน้อยนะครับ แต่ว่าภาษาพื้นเพเนี่ยมันมาอยู่พอ 2 เดือนมันก็เว้าได้คือเก่านะครับ ฉะนั้นแล้วมันเป็นหลักข้อคิดคือกันว่าผู้บริหารประเทศต่างๆนี่ครับ คำว่าอนุรักษ์ คำว่าขนบธรรมเนียมหรือประเพณีแต่ละประเทศนี่ครับนะ บางทีฝังหัวหลายมันก็ การพัฒนามันก็บ่เกิดขึ้นเด้นะ นี่ผมเว้าถึงประเทศที่ผมอยู่เด้ คือประเทศไทยครับนะ ในเรื่องการเรียนภาษาต่างๆครับ ด้อยกว่าหลายๆประเทศนะครับ ถึงการเจริญของพื้นที่ต่างๆเนี่ยครับ อาจสิค่อนข้างสิเจริญกว่าเขาครับ แต่ว่าเรื่องการศึกษานะครับ มันถือว่าอยู่อันดับท้ายๆครับ ของ 10 ประเทศที่เขาสำรวจแล้วนะฮะ นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นครับ เอามาเว้ามาจาให้ฟังนะครับ มาไสแล้ว
โพนสันครับ
ฮะ
ฮอดพระบาทโพนสัน
นี่บ่พระบาทโพนสัน
โพนสัน โพนทอง
เออ เคยได้ยินแต่
พระบาทโพนสัน
เมืองโพนทอง
โอ้ เมืองโพนทองเนาะ
นี่
ครับ
พระเพิ่น
โอ้ นี่ครับ นี่วัดเนี่ย
ทางประเทศไทยเขาก็มาหลายเลย
โอ้ นี่ครับ
วัด
เออ ที่เขามาประมาณ 20 กว่าหลักเนาะ
ครับ
เออ อยู่ข้างๆนี่ก็ถือว่าเป็น
เงินปีพี่น้อง
กรมทหาร
ศูนย์
เอ๊ะ
กรมศูนย์ทหาร
กรมศูนย์ทหารบ่ ครับ นะ ที่พี่น้องเห็นนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ นะ
วัดนี่คือใหม่ๆนี่นะ
เดี๋ยวมาติดตาม EP ที่ 2 ครับ ในการเดินทางเข้าไปปากเซ คลิปนี้ครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณผู้ที่ตามช่อง 101 อีสานบันเทิงTV นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ